กลุ่มวังขนาย ร่วมกับ บริษัทปุ๋ยหมักแผ่นดินทอง เสนอ รายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียว สวัสดีครับผู้ชมครับวันนี้ครับรายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียวนะครับผมยังคงอยู่กับพี่ธนพลนะครับซึ่งเราได้คุยกันก่อนหน้านี้นะครับว่าเรื่องราวที่จะนำเสนอต่อไปเนี้ยเป็นเรื่องของมะละกอผมก็บอกว่ามะละกอมันจะมันมีอะไรที่น่าสนใจอ่ะเพราะไปมาหลายที่แล้วมะละกอมันก็คือมะละกอเนี่ยแหละ
ใช่ครับ ใช่ถ้าเราบอกมะละกอก็คือมะละกอ
เออ ฮะ
แต่เรามารู้จักมะละกอกันก่อน
ครับ
มะละกอเนี่ย ไม่ทราบว่าเพื่อนเพื่อนเกษตรกรรู้ไหมว่ามะละกอเนี่ยมีอยู่สามเพศนะ
สามเพศเหรอฮะ
ใช่ครับ
ผมมองเอ๊ะมันก็มะละกอก็เหมือนเหมือนกันหมดหรือเปล่าฮะ
อ่ามันก็เหมือนมะละกอ
ฮะ
คือมะละกอเนี่ยมีสามเพศอย่างที่บอกก็คือหนึ่งมะละกอตัวผู้
ครับ อืม
สองมะละกอตัวเมีย
ตัวผู้ตัวเมีย
และสาม
ฮะ
ที่เราทานกันอยู่เนี่ย
ฮะ
เขาเรียกว่ามะละกอกระเทย
ที่เราทานกันอยู่นี่เหรอ
ใช่
เป็นกระเทยเหรอเนี่ย
ถูกต้องเป็นกระเทยพอปลูกไปห้าเดือน
โอ้โห
เนี่ยอย่างเงี้ยปลูกห้าเดือน
ครับ
ถ้าไม่ติดลูกลักษณะของมะละกอตัวผู้เนี่ยเขาจะก้านดอกจะยาวๆอ่าจะยาวจะยาวกว่านี้เยอะครับอันนี้คือมะละกอกระเทย
แบบนี้ อ่ะฮะ ครับผมอืม
ก้านดอกจะยาวๆพอดีที่สวนนี้ไม่มีครับ
ฮะ
เพราะว่าจับแปลงเพศหมด
พูดง่ายๆคือ สามารถแปลงเพศได้
ใช่ถ้าเจอมะละกอตัวผู้ธรรมดาเกษตรกรเราพอเจอมะละกอตัวผู้ทำไง
ฮะ ฟันทิ้งเลย
ฟันทิ้งแล้วปลูกใหม่เราต้องเสียเวลาไปอีกห้าเดือนแต่วันนี้ไหนๆมาถึงที่นี่
อืม อืม
ผมก็มีเทคนิค
ครับ
ใช้เวลาเพียงสี่สิบห้าวัน
อืมก็สามารถ
มะละกอที่เป็นมะละกอตัวผู้
แปลงเพศเป็นกระเทย
เป็นมะละกอกระเทยได้เลย
ให้ผลผลิตได้เลย
ถูกต้อง
อุปกรณ์
อ่าอุปกรณ์เรามารู้จักอุปกรณ์
ครับ
อุปกรณ์มีอยู่สองอย่าง
ครับ
หนึ่งมีด
หนึ่ง มีด
สองไม้ไผ่
ไม้ไผ่
นะครับเราจะผ่าไม้ไผ่
ครับ
นะครับ ผ่าไม้ไผ่อย่าตอกใหญ่ๆอย่างนี้นะ
คือก่อนอื่นเนี่ยเราต้องเราต้องตัดไม้ไผ่มาความยาวเนี่ยประมาณสักเอ่อ
อ่าความยาวอ่าความยาวเราดูง่ายๆความยาวให้เราตอก วัดที่ว่าด้านหนึ่งโผล่อีกด้านหนึ่งไหม
อ๋อ
แค่นี้เอง
ตามขนาดลำต้น
ตามขนาดลำต้นต้นเล็กใช้เล็กหน่อย
อืม อ่า
ต้นใหญ่
ก็
ก็เพิ่มขนาดเอาแต่แล้วก็ไม้ไผ่นี่อ่าไม่ต้องให้ใหญ่มาก
อ่า ครับ
นะครับเพราะถ้าใหญ่มากมะละกอเราล้ม
อืม
อ่าแค่นี้แล้วก็เสียม เสร็จแล้ว แค่นี้
แค่นี้เองเหรอฮะ
แค่นี้
แล้วยังไงต่อครับ
แล้วเสร็จแล้ว อ่าพอถึงเวลาที่เราจะแปลงเพศเขา
ครับ
ไม่มีอะไรมากครับ
ฮะ ต่อเข้าไปแค่นี้เหรอฮะ
เนี่ยครับ
ต่อเข้าไปธรรมดาเนี่ยนะฮะ
เนี่ย
ให้มันทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งป่ะฮะ
ทะลุอีกฝั่ง
แค่นี้นะฮะ
กลับบ้าน
นี่คือแปลงเพศของเขาแล้ว
เสร็จแล้ว
เทคนิคอะของมันเนี่ยคืออะไรฮะ
อ่าเทคนิคของมันอย่างแรก เอ่อพืชทุกชนิด ถ้าจะตาย
ฮะ
เขาต้องขยายพันธุ์
โดยธรรมชาติ
โดยธรรมชาติของต้นไม้ทุกชนิดถาม
ก่อนที่ก่อนที่เขาจะตายเนี่ยเขาจะรู้ตัวแล้วเขาจะตายละ
เขาจะขยายพันธุ์
เออ
แล้วก็มะละกอขยายพันธุ์โดยเมล็ด
ฮะ
มันมีทางโดยเมล็ด
ครับ
นะครับและอย่างนึงคือถามว่าทำไมต้องเป็นไม้ไผ่
อืม
อ่าคุณลองไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่เนี่ย
ครับ
ถ้าเราเอาไม้ไผ่มาผ่านะครับแล้วเราไปวางไว้ในที่ชื้น
อืม
หนึ่งคืนจะเกิดสปอร์เชื้อราขาวๆ
อืมอืมอืม
เกิดขึ้นหุ้มไม้ไผ่หมดเลย
อ่าหมดนี่เลยครับครับ
นะครับนั่นแหละครับนั่นแหละสปอร์เชื้อราขาวๆเนี่ยจะไปมีปฏิกิริยากับเซลล์ของมะละกอสี่สิบห้าวัน
อ๋อ
ติดลูกแล้วก็กินได้ตามปกติเลย
คือแปลงคือแปลงตัวผู้ให้เป็นตัวเมียเอ้ยเป็นกระเทยแต่ตัวเมียเนี่ยแปลงได้ไหม
เป็นกระเท ย แปลงได้เหมือนกันแต่ผลผลิตจะน้อยกว่ามะละกอตัวผู้มาเป็นกระเทย
แน่นอนครับสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถมาเรียนรู้ที่นี่ได้นะฮะหรือว่า
ใช่ครับ
เราจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ไว้หน้าจอ
ครับผม
นะฮะก็โทรมาถามได้ว่าจะมาเรียนรู้อะไรยังไงมีอะไรให้เรียนรู้บ้างตั้งอยู่ที่ไหนก็สามารถติดต่อได้นั่นเองครับ
ครับผม
ในครั้งต่อไปใกล้ๆกันก็แล้วกันนี่มะละกอต่อไปเป็นเรื่องของกล้วยหลายคนก็บอกอ้าวกล้วยก็กล้วยก็ง่ายอยู่แล้วแต่จริงแล้ว
ไม่เห็นมีอะไรเลย
มันยากกว่าที่คุณคิดมันไม่ได้กล้วยแต่มันก็มันจะอธิบายไม่ถูก
เอ่อทำยังไงจะให้กล้วยเราเนี่ยเครือหนึ่งสิบกว่าหวี
นั่นไง
เดี๋ยวมีเทคนิค
เทคนิคติดตามในครั้งต่อไปครับสำหรับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สุดยอดปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียวลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตสนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สี่ แปด แปด แปด